ตอนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่เธออยู่ที่ไหน เพดานยังคงเหมือนเดิมและดูเหมือนจะไม่มีความรู้สึกอึดอัดไปทั่วทั้งร่างกายของเขา กระพริบตาเมื่อรู้สึกถึงการมีอยู่ของร่างกายของเขาเขาหันศีรษะโดยไม่รู้ตัวฉันบังเอิญเห็นกระท่อมดาวอยู่ข้างๆมันเป็นกระท่อมดาราที่สร้างขึ้นเป็นพิเศษเพื่อให้เขาเข้าร่วมในรอบชิงชนะเลิศ ทั้งวูหลินส่ายหัวและเศษความทรงจำเริ่มปรากฏขึ้นในใจของเขา ช่างเป็นความฝันที่ชัดเจนเมื่อวานเหนื่อยเกินไประหว่างการแข่งขันหรือเปล่าฉันหลับลึกและฝันแปลกๆมานานขนาดนี้ ทุกอย่างมันรู้สึกไม่จริงเลยเครื่องบินเหวเกิดจลาจลและเธอก็กลายเป็นแกนหลักของการก่อตัวของเทพโลหิตระดมพลังแห่งสวรรค์และโลกเพื่อต่อสู้กับเหว ในท้ายที่สุดศัตรูที่ไม่อาจต้านทานได้ดูเหมือนจะมาที่ระนาบนรกจากนั้นเธอก็ปรากฏขึ้น เขายิ้มและส่ายหัวมันเป็นแค่ความฝันเป็นไปได้ยังไงทุกสิ่งไม่จริงเลย ขณะที่ยิ้มเขายืนขึ้นเมื่อเขาหยิบเสื้อคลุมขึ้นมาและกำลังจะสวม มือของเขาก็หยุดแข็งทื่อในอากาศ นั่นคือความฝันจริงๆเหรอ หัวใจของเขาเริ่มเต้นเร็วขึ้นโดยไม่รู้ตัวและมือของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อย เขายืนตัวตรงแล้วกดหมายเลขที่คุ้นเคยที่สุดอย่างรวดเร็ว ดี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  เสียงยุ่งดังขึ้นแต่ไม่มีใครตอบ เขากดหมายเลขอีกครั้งโดยไม่อยากจะเชื่อ ดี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  สัญญาณยังยุ่งอยู่ก็ยังไม่มีคำตอบ หัวใจของถังวูหลินจมลงในทันทีเขาวิ่งออกไปทันทีเปิดประตูและรีบวิ่งออกจากค่ายทหารของเขา หลังจากวิ่งไปไม่กี่ก้าวฉันก็พบกับใครบางคนตรงหน้า ถังวูหลินต้องหยุดและพูดว่าผู้อาวุโสโลหิตสอง โลหิตสองดั้งเดิมมีทัศนคติที่สุภาพต่อเขามากและไม่มีอะไรจะพูดมากนัก เขายังเป็นคนที่เขาสามารถติดต่อสื่อสารด้วยน้อยที่สุดในบรรดากองทัพเทพโลหิต แต่คราวนี้เมื่อซูเออร์เห็นเขาดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นและเขาก็ยิ้มอูหลินคุณตื่นแล้วเยี่ยมมากฉันขอบคุณขณะที่เขาพูดสิ่งนี้ซูเออร์ก็พูดกับเขาด้วยคำนับอย่างเคร่งขรึม ทั้งวูหลินรีบก้าวออกไปอย่างรวดเร็วผู้อาวุโสสองคุณกำลังทำอะไรอยู่ เมื่อซูเออร์ยืนตรงอีกครั้งดวงตาของเขาก็ชื้นเล็กน้อยแล้วขอบคุณมาก ฉันเป็นเพียงลูกชายคนหนึ่ง ไม่ว่าเขาจะเข้มงวดแค่ไหนก็ตามเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในใจของฉันคุณช่วยชีวิตเขาไว้ ยิ่งกว่าที่ฉันรู้สึกซาบซึ้งที่ช่วยฉันไว้ฉันจะไม่ขอบคุณได้อย่างไรยิ่งกว่านั้นฉันยังขอบคุณคุณในนามของทหารของกองทัพเทพเทพโลหิตคุณช่วยทุกคนคุณคือฮีโร่ที่แท้จริงของกองทัพ ฉันเหรอฉันช่วยซูจิ๋วไว้เหรอนั่นไม่ได้หมายความว่าฉันไม่ได้ฝันเหรอทั้งวูหลินมองไปที่ซูเออร์อย่างว่างเปล่าแม้ว่าเขาจะยังไม่เชื่ออยู่ครู่หนึ่งแต่ความทรงจำในใจของเขาก็ค่อยๆชัดเจนขึ้น ร่างกายของเขาเริ่มสั่นเล็กน้อยและความรู้สึกกลัวที่อธิบายไม่ได้ก็เกิดขึ้นในใจของเขา สิ่งอื่นไม่สำคัญแต่ร่างสุดท้ายที่ปรากฏคนสุดท้ายที่ปรากฏคือเธอ ไม่นี่ไม่เป็นความจริงผู้อาวุโสเอโปรดบอกฉันที นี่เป็นเพียงความฝันใช่ไหมฉันไม่มีอะไรจะพลิกกระแสน้ำได้ ไม่มีการจลาจลในระนาบเหวไม่มีราชาแห่งเหวที่ทะลุผนึกได้เพื่อโจมตีเราและสุดท้ายฉันก็ไม่สู้พวกมันใช่ไหม ซูเออร์มองเขาด้วยความประหลาดใจอูหลินคุณเป็นอะไรไปคุณโอเคไหม ใบหน้าของถังวูหลินซีดลงและทันใดนั้นเขาก็รีบวิ่งออกไปพร้อมกับก้าวยาว และรีบออกไปข้างนอกอย่างรวดเร็ว ภายนอกเป็นหิมะที่หนาวเย็นและมีเกล็ดหิมะปลิวว่อนแต่เมื่อเขารีบออกไปเขาก็ตกตะลึงอย่างสิ้นเชิงบนยอดเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะต้นไม้จำนวนนับไม่ถ้วนยืนหยัดและภาคภูมิใจ แม้ว่าพวกมันจะค่อยๆเหี่ยวเฉาและไม่สามารถปรับตัวเข้ากับสภาพอากาศหนาวเย็นได้แต่ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าพวกมันมีอยู่จริง ทุกอย่างเป็นจริงนั่นไม่ใช่ความฝันนั่นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงมันมีอยู่จริง ถังวูหลินมองทุกสิ่งภายนอกด้วยสายตาหมองคล้ำและร่างกายของเขาก็สั่นเล็กน้อย สถานการณ์ที่เขาคาดหวังน้อยที่สุดและกลัวที่สุดก็เกิดขึ้นยังคงเกิดขึ้น เธอฟื้นความทรงจำของเธอแล้ว อันที่จริงความทรงจำกลับคืนมานานแล้ว เธอปรากฏตัวเคียงข้างฉันอีกครั้งเมื่อฉันตกอยู่ในอันตรายที่สุด แท้จริงแล้วเธอมีพลังอันทรงพลังมีพลังมากพอที่จะเปิดใช้งานรูปแบบเทพโลหิตทั้งหมดมีพลังมากพอที่จะขับไล่หัวหน้าจักรพรรดิ สิ่งที่เธอตะโกนคือการเปลี่ยนแปลงของเทพมังกรไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงของมังกรศักดิ์สิทธิ์ เธอกลัวอะไรทำไมคุณถึงทิ้งฉันไว้บนโลกนี้ เธอเป็นใคร เธออยู่ที่ไหน เขากำหมัดแน่นโดยไม่สังเกตว่าเล็บของเขาเจาะเข้าไปในผิวหนังของเขา ในขณะนี้ถังวูหลินรู้สึกว่าความคิดทั้งหมดของเขาถูกแช่แข็งร่างกายของเขาสั่นเล็กน้อย สิ่งที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่การสูญเสียแต่เป็นสิ่งที่ไม่รู้ ไม่ว่ากูเย่หรือกูเย่าในขณะนี้พวกเขากลายเป็นปริศนาในใจของเขาความลึกลับที่ไม่อาจไขได้ อาถังวูหลินมองขึ้นไปบนฟ้าแล้วคำรามราวกับว่าเขาต้องการปลดปล่อยความหดหู่ในใจให้หมดไป เธอจากไปเธอจากไปโดยไม่ลังเลและเธอปฏิเสธที่จะบอกอะไรฉันคราวนี้เธอจากไปแล้วอย่างแน่นอนและเธอจะไม่บ่นเกี่ยวกับพ่อของฉันเธออยู่ที่ไหน ถังวูหลินเม้มริมฝีปากแน่นในขณะนี้เขารู้สึกราวกับว่าโลกทั้งโลกสูญเสียความแวววาวไป ไม่ว่าเขาจะเป็นแชมเปี้ยนคนไหนเขาก็ไม่สามารถติดต่อกับคนที่สำคัญที่สุดของเขาได้อีกต่อไปแต่เขาไม่รู้อะไรเลย ได้รับผลกระทบจากเสียงหอนของเขาร่างเริ่มปรากฏขึ้นรอบตัวเขานั่นคือทหารของกองทัพเทพโลหิต พวกเขาไม่เข้าใจว่าทำไมถังวูหลินถึงดูมืดมนในขณะนี้แต่เมื่อพวกเขาเห็นเขาพวกเขาก็ทำแบบเดียวกัน ยืนตัวตรงยืนให้ความสนใจกำหมัดด้วยมือขวาและทุบหน้าอก ทำท่าสดุดีทหารของกองทัพเทพเทพโลหิต มีเพียงความเคารพในสายตาของทุกคน ใช่เพียงความเคารพเท่านั้น ในการต่อสู้ที่เกือบจะหายนะนั้นเขาได้ช่วยเหลือทุกคนเมื่อทางเหวถูกผนึกอีกครั้งในที่สุดร่างเก้าสีของเขาก็ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า จากนั้นเขาก็ล้มลงกับพื้นและตกอยู่ในอาการโคม่าเผยให้เห็นรูปลักษณ์ที่แท้จริงของเขา มีคนอยู่รอบๆมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งในที่สุดก็ทำให้ความคิดของถังวูหลินกลับมาเมื่อเขาเห็นว่าทหารอย่างน้อยพันคนของกองทัพเทพโลหิตรวมตัวกันรอบตัวเขาและทุกคนต่างยกย่องเขาเขาก็อดไม่ได้ที่จะตัวแข็ง ราชามังกรทองใครบางคนตะโกนครู่ต่อมาทหารของกองทัพเทพโลหิตต่างก็ตะโกนชื่อเดียวกันว่าราชามังกรทอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถังวูหลินจะไม่ใช่โลหิตเก้าของค่ายอีกต่อไป เขาจะได้รับตำแหน่งกิตติมศักดิ์ของโลหิตมังกร และเพลิดเพลินไปกับการรักษาสูงสุดในแคมป์เขาจะเป็นรองผู้บัญชาการของเทพโลหิตด้วยกองทัพเทพ เสียงแผ่วเบาดังขึ้นและร่างสองร่างก็ร่อนลงข้างถังวูหลินเกือบจะพร้อมกันมันคือกระจกโต้โหลจางฮวนหยุนและเฉาเต๋อจื่อ การมาถึงของทั้งสองทำให้ดวงตาของทหารตื่นเต้นมากยิ่งขึ้นทันที โลหิตมังกร พวกเขาส่งเสียงเชียร์พร้อมกันและตะโกนตำแหน่งกิตติมศักดิ์ของถังวูหลิน ในรอบ หกพัน ปีนับตั้งแต่ค่ายเทพโลหิตได้ก่อตั้งขึ้นนี่เป็นครั้งแรกที่มีชื่อที่ไม่ใช่ตัวเลข จางฮวนหยุนยกมือขึ้นและคว้าไหล่ของถังวูหลิน วูหลินทำไมฉันไม่ส่งต่อตำแหน่งกัปตันให้คุณโดยตรงแล้วฉันจะพักผ่อนได้ ถังวูหลินสับสนเล็กน้อยเขามองไปที่บุคคลนี้จากนั้นมองไปที่โจเต๋อจือและอดไม่ได้ที่จะเผยรอยยิ้มอันบิดเบี้ยวบนใบหน้าของเขา กัปตันผู้อาวุโสยี่ฉันอยากคุยกับคุณคนเดียว สิบนาทีต่อมาห้องที่เต็มไปด้วยเลือด อะไรนะคุณจะเกษียณหรือเปล่าด้วยความทะเยอทะยานสุดโต่งของจางฮวนหยุนในโตหลัวทุกคนจึงกระโดดขึ้นจากที่นั่งหลังจากได้ยินคำพูดของถังวูหลิน ถังวูหลินพยักหน้าใช่โปรดทำเสียงของเขาขมขื่นเล็กน้อยในขณะนี้เขาแค่อยากตาหากู่เย่และถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้านักบุญวิญญาณขั้นสูง เดิมทีเขาคิดมาโดยตลอดว่าเธอถูกคุกคามด้วยบางสิ่งที่ทำให้เธอไม่เต็มใจที่จะอยู่กับเขาอย่างไรก็ตามในการต่อสู้กับเหวสุดท้ายไม่ใช่เขาที่พลิกกระแสแต่เป็นเธอ เธอยังสามารถระดมพลังของระนาบทั้งหมดได้การฝึกฝนและศักยภาพระดับนี้สามารถถูกคุกคามได้หรือไม่ แม้ว่าจะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่เขาจะตื่นขึ้นมาถังวูหลินก็ตระหนักดีว่าสถานการณ์ของกู่เย่น่านั้นซับซ้อนกว่าที่เขาจินตนาการไว้มากเขาอดไม่ได้ที่จะอยากรู้สถานการณ์ทั้งหมด ดังนั้นเขาจึงต้องการตามหาเธอเพียงตามหาเธอและถามเธอต่อหน้าเท่านั้นที่เขารู้สึกสงบสุข จางฮวนหยุนพูดด้วยความโกรธถังวูหลินคุณรู้ไหมว่าคุณกำลังพูดถึงอะไรคุณรู้ไหมว่าเมื่อคุณมีตำแหน่งโลหิตมังกรและตำแหน่งรองผู้บัญชาการในกองทัพคุณก็อยู่แล้ว มันเป็นการดำรงอยู่ที่เกือบจะเท่ากับเรา ในอนาคตกองทัพจะเป็นของคุณทหารของกองทัพทั้งหมดเป็นผู้ชื่นชมของคุณผนึกของระนาบเหวนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างมากและยังไม่มีภัยคุกคามใดๆในขณะนี้ เป็นคุณที่ฝึกฝนช่วงเวลาในการพัฒนาที่ดีที่สุดเวลานี้บอกว่าอยากเกษียณเหรอ ถังวูหลินยังคงเงียบและก้มศีรษะลง จางฮวนหยุนเริ่มโกรธมากขึ้นในขณะที่เขาพูดโดยชี้ไปที่เฉาเต๋อจื่อและพูดว่าคุณรู้ไหมซูยี่บอกฉันให้คุณถ้าวันหนึ่งเราสามารถรักษาความสัมพันธ์กับนรกให้มั่นคงและไม่ถูกรุกรานโดยนรกอีกต่อไป ปล่อยให้พวกเราก็อดลีเจียนจะช่วยให้คุณฟื้นวิทยาลัยเชรคคุณจะเกษียณแล้วคุณจะทำอย่างไรไปกู้วิทยาลัยกลับคืนมาแค่คุณ อย่าคิดว่าในการต่อสู้กับระนาบเหว เพียงเพราะคุณสามารถบล็อกราชาเหวเหล่านั้นได้ก็เพียงพอแล้ว นั่นคือด้วยความช่วยเหลือจากพลังของการก่อตัวของเทพโลหิตหากไม่มีการก่อตัวของเทพโลหิตคุณก็แค่วิญญาณแค่จักรพรรดิ จิตวิญญาณนั้นศักดิ์สิทธิ์เฉาเต๋อจือที่อยู่ข้างๆเขาพูดเบา ฮ่าฮ่า จางฮวนหยุนก็ตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งและถังวูหลินก็เงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ฉันคุณเป็นเจ็ดวงแหวนแล้วหรือยัง ก่อนที่เขาจะพูดได้ความโกรธของจางฮวนหยุนก็เริ่มขึ้นอีกครั้งแล้วเจ็ดวงแหวนละเจ็ดวงแหวนสามารถต่อสู้กับคนที่ทำลายวิทยาลัยเชรคได้แค่คุณคุณทำอะไรได้บ้าง บอกฉันมาคุณอยากทำอะไรถ้าคุณต้องการเกษียณจากกองทัพจางฮวนหยุนมีสีหน้าแสดงความเกลียดชัง การแสดงออกของถังวูหลินเริ่มแปลกๆเล็กน้อยเขาไม่สามารถพูดได้ว่ากำลังจะไปหาแฟนสาวของเขา มันเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนสุดท้ายหรือเปล่าเฉาเต๋อจือถามกุญแจ ถังวูหลินลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ก็ยังพยักหน้า เฉาเต๋อจือขมวดคิ้วเล็กน้อย เธอเป็นใคร ถังวูหลินยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่าคนรักของฉันแต่ฉันไม่รู้ว่าเธอมีความสามารถเช่นนี้ เธอเป็นศิษย์ของเจดีย์วิญญาณ ฉันอยากไปหาเธอและถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้คนจากเจดีย์วิญญาณหลังจากได้ยินคำพูดของถังวูหลินแล้วจางฮวนหยุนและเฉาเต๋อจือต่างก็มีสีหน้าเคร่งเครียดบนใบหน้าของพวกเขา ในเวลานั้นถังวูหลินไม่สามารถต้านทานได้อย่างชัดเจนและรูปลักษณ์ของผู้หญิงคนนั้นก็ทำให้กระแสน้ำเปลี่ยนไปแม้ว่าจะสามารถเข้าควบคุมรูปแบบจากซูยี่ได้โดยตรง แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่สามารถทำได้ด้วยความแข็งแกร่งพวกเขาวิเคราะห์ความสามารถในการระดมหลักการแห่งสวรรค์และโลกในภายหลัง มันไม่ใช่สิ่งที่มนุษย์สามารถทำได้อย่างแน่นอนเว้นแต่ว่าเธอจะเป็นพระเจ้าอย่างไรก็ตามจะมีเทพเจ้าบนทวีปโต้หลัวได้อย่างไร จางฮวนหยุนขมวดคิ้วคุณอยากจะถามอะไรหลังจากพบเธอแล้วคุณรู้ไหมว่าเจดีย์ถ่ายโอนวิญญาณเมื่อมาถึงจุดนี้เขาหยุดชั่วคราว ทั้งวูหลินพยักหน้าฉันรู้ว่าการทำลายสถาบันอาจเกี่ยวข้องกับเจดีย์โอนวิญญาณ แล้วยังอยากไปหรือเปล่า ทั้งวูหลินกล่าวว่าฉันจะไม่รู้สึกสบายใจจนกว่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้ ไม่ต้องกังวลฉันจะระวังฉันจะไม่เปิดเผยตัวตนของฉันง่ายๆฉันโล่งใจมากคุณเป็นคนเดียวที่สามารถทำให้ระนาบเหวอ่อนแอลงได้คุณไม่ตายด้วยน้ำมือของคนเหล่านั้นในระนาบเหว แต่สุดท้ายคุณก็ตายด้วยน้ำมือของคนของคุณเอง ให้ฉันมั่นใจได้ยังไงไม่ฉันคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากกองทัพคุณไม่ได้รับอนุญาตให้ออกไปนี่คือคำสั่ง จางฮวนหยุนพูดอย่างดุเดือด ทั้งวูหลินมีรอยยิ้มบิดเบี้ยวบนใบหน้าเป็นไปได้ไหมที่เขาทำได้เพียงแอบหนีไป แต่ในกรณีนี้เขาจะเป็นผู้ละทิ้ง ปล่อยเขาไปทันใดนั้นเฉาเต๋อจือก็พูดขึ้น ดวงตาของถังวูหลินเป็นประกายและเขาก็เงยหน้าขึ้นมองเขา จางฮวนหยุนมองไปที่เฉาเต๋อจือด้วยท่าทางที่ไร้ความปราณีมากยิ่งขึ้น เฉาเต๋อจือยิ้มอย่างสงบเขาไม่ใช่นกอินทรีอีกต่อไปแล้วปีกของเขาแข็งกระด้างแล้วถ้าคุณไม่ปล่อยให้เขาหลงทาง เขาจะรู้ได้อย่างไรว่าท้องฟ้าข้างนอกใหญ่แค่ไหน ยิ่งกว่านั้นด้วยความสามารถในปัจจุบันของเขาการป้องกันตนเองคือไม่ใช่ปัญหาใหญ่ใช่แต่วูลินคุณสามารถออกไปได้ถ้าคุณต้องการแต่คุณต้องสัญญากับฉันบางอย่าง พูดมาถังวูหลินพูดอย่างรวดเร็ว เฉาเต๋อจือพูดด้วยน้ำเสียงทุ้ม ก่อนอื่นอารมณ์ปัจจุบันของคุณผิดมากนี่ไม่ใช่สถานะที่คุณควรจะเป็นจำไว้ว่าในฐานะผู้ชายไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณไม่ต้องกลัวฉันรู้สึกความกลัวในใจ อารมณ์ความสงบเท่านั้นที่จะแก้ไขสิ่งต่างๆกลัวแค่ไหนจะมีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นคำขอแรกของฉันคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเผชิญมันอย่างสงบและแสดงความสามารถที่แท้จริงของคุณออกมาฉันเองก็เชื่อคุณมีความสามารถที่จะจัดการมันได้ ใช่ถังวูหลินรู้สึกทึ่งและหายใจเข้าลึกๆอารมณ์ของเขาสงบลงมากจากความสับสนเมื่อตื่นขึ้นมาครั้งแรก เฉาเต๋อจือกล่าวต่อประการที่สองคุณไม่จำเป็นต้องออกจากกองทัพเมื่อคุณออกไปครั้งนี้ฉันจะถือว่าคุณเป็นตัวแทนต่างประเทศ ตำแหน่งของคุณในกองทัพจะยังคงสงวนไว้สำหรับคุณ ตราบใดที่ยังมีหากไม่ได้รับความยินยอมจากฉันและฮวนหยุนคุณจะเป็นทหารเลือดตลอดไป ส่วนหนึ่งของกองทัพเทพโลหิต นี่เป็นเกียรติของฉันถังวูหลินพยักหน้าอย่างแข็งขัน หลังจากได้ยินอาการของเฉาเต๋อจือการแสดงออกของจางฮวนหยุนก็อ่อนลงเล็กน้อย เฉาเต๋อจือกล่าวต่อประการที่สามเนื่องจากตัวตนที่ละเอียดอ่อนของคุณและการฝึกฝนที่จำกัดในปัจจุบันของคุณ เมื่อคุณจากไปในครั้งนี้ฉันจะให้บางคนติดตามคุณเพื่อช่วยเหลือคุณคุณยังสามารถลองฟื้นฟูวิทยาลัยเชคได้มันคือการเตรียมการทั้งหมดมันไม่ใช่แค่เกี่ยวกับการหาใครสักคน ดวงตาของถังวูหลินเป็นประกายนี่เป็นสิ่งที่ดีกองทัพเทพโลหิตนั้นเป็นชนชั้นสูงทั้งหมดและแม้แต่นักรบธรรมดาธรรมดาก็ค่อนข้างแข็งแกร่งในการฝึกฝน เข้าใจแล้วคุณจะให้ฉันพาไปกี่คน เฉาเต๋อจือเหลือบมองที่จางฮวนหยุนแล้วพูดว่ายี่สิบคนฉันจะช่วยคุณเลือกพวกเขาพวกเขาทั้งหมดจะอยู่เหนือวงแหวนที่หก ขอบคุณถังวูหลินรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ท้ายที่สุดแล้วความแข็งแกร่งของเขาเพียงอย่างเดียวยังอ่อนแอเกินไปหากเขาสามารถช่วยได้โดยคนที่แข็งแกร่งยี่สิบคนที่มีห่วงขึ้นไปก็จะได้ผลลัพธ์เป็นสองเท่าโดยใช้ความพยายามครึ่งหนึ่ง ไม่ต้องสงสัยเลยว่าปรมาวิญญาณยานแห่งแกวนที่เฉาเต๋อจือกล่าวถึงจะเป็นปรมาจารย์ชุดเกราะต่อสู้สองคำอย่างแน่นอน เฉาเต๋อจือหยุดครู่หนึ่งแล้วพูดว่าในที่สุดระดับพลังยุทธของคุณก็ถูกบังคับให้ทะลุไปถึงระดับเจ็ดวงแต่ระดับพลังยุทธของคุณยังคงไม่เสถียร ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถออกไปได้ทันที ขั้นแรกให้รักษาระดับพลังยุทธของคุณเองในเลือดให้คงที่ค่ายเทพฉันจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อรวบรวมประสบการณ์ในสงครามครั้งนี้เท่านั้นเมื่อถึงเวลาฉันจะทดสอบด้วยตัวเอง ตกลงทั้งวูหลินเห็นด้วยอีกครั้งข้อเรียกร้องหลายประการของเฉาเต๋อจือไม่ได้มากเกินไปและทั้งหมดก็เพื่อประโยชน์ของเขาเอง ถ้าอย่างนั้นคุณควรรีบฝึกฝนก่อนกำไรของคุณในครั้งนี้ค่อนข้างมาก เป็นการดีที่สุดที่จะเข้าสู่การทำสมาธิลึกๆเพื่อสัมผัสประสบการณ์ก้าวเต๋อจือกล่าว เมื่อเห็นถังวูหลินจากไปจางฮวนหยุนก็ระเบิดขึ้นทันทีเท่าคุณจะยอมปล่อยเขาไปได้อย่างไรสภาพจิตใจของเด็กคนนี้ไม่ถูกต้องอย่างเห็นได้ชัด เขาเป็นสมบัติที่ใหญ่ที่สุดในกองทัพของเราตอนนี้จะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกับเขา เฉาเต๋อจือกล่าวว่าบล็อกดีกว่าบล็อกเขาจะไม่จากไปถ้าคุณไม่ปล่อยเขาไปคุณช่วยจับตาดูเขาตลอดเวลาและมัดเขาไว้กับเข็มขัดของคุณได้ไหม ด้วยระดับการฝึกฝนของเขาเขาแม้ว่าเขาจะต้องการก็ไม่สามารถหลบหนีได้มันไม่ง่ายเหรอนั่นคงลำบากจริงๆไม่ต้องกังวลสำนักทางของเรายังคงมีอยู่และยังไม่ถูกทำลาย แม้ว่าอูหลินจะมาที่นี่เพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น เขาโตขึ้นมากฉันจะให้คนดูเขาแล้วคุณไม่สงสัยเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้หญิงที่มาถึงคนสุดท้ายเหรอ จางฮวนหยุนพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มแต่สิ่งที่เขาต้องเผชิญอาจเป็นลัทธิวิญญาณศักดิ์สิทธิ์และหอคอยวิญญาณและเมื่อมาถึงจุดนี้เขาขมวดคิ้วและใบหน้าของเขามืดมน เฉาเต๋อจือยิ้มอย่างสงบไม่สำคัญคุณจะมองเห็นสายรุ้งโดยไม่ต้องฝ่าลมและฝนได้อย่างไร แม้ว่าจะยังเร็วไปหน่อยแต่ก็ไม่เสียหายอะไรที่จะปล่อยเขาไปและมีช่วงเวลาที่ยากลำบาก ยิ่งไปกว่านั้นคุณคิดว่าวิทยาลัยเชรคถูกทำลายล้างหมดจดจริงๆหรือเปล่าแม้ว่าจะมีศัตรูมากมายแต่ก็มีคนไม่มากที่จะยืนเคียงข้างเขามาดูกันในการต่อสู้กับระนาบเหวเด็กคนนี้ได้กลายเป็นมังกรและเขาจะไม่ตายง่ายๆเช่นนี้ จางฮวนหยุนพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจแล้วคุณจะปล่อยให้เขาพาใครไป เฉาเต๋อจือยิ้มเล็กน้อยนี่เป็นเรื่องง่าย หลังจากกลับมาที่ห้องของเขาถังวูหลินก็รู้สึกสงบขึ้นมาก ท้ายที่สุดจิตใจของเขาก็สงบกว่าคนรอบข้างมาก หลังจากการเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเขาก็ตื่นตระหนกอยู่ครู่หนึ่งแต่ตอนนี้เขามีเสถียรภาพแล้ว